แต้มฝันปันสนุก สวัสดีค่ะ พี่หยกแต้มฝันค่ะ ตอนนี้นะคะ รอบตัวพี่หยกนะ มีต้นไม้ใบไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เด็กๆรู้จักใบอะไรบ้างเอ่ยอ่าถ้าอยากรู้จักใบไม้ต้นไม้แล้วก็เดี๋ยวพี่หยกพาไปดูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย นี่ใบกล้วย หรือที่เราเรียกว่าใบตองค่ะ ตรงนู้นค่ะเด็กๆตรงนู้น ใบไผ่ อู้ต้นใหญ่มากเลย ต้นนี้ค่ะเด็กๆนี่ ใบกาแฟ ลองดูชัดๆสิหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าใบไม้น่ะเขานำมาทำเป็นหนังสือได้ด้วยนะ ถ้าอยากรู้ว่าเขาทำยังไงกันแล้วก็ไปฟังเรื่องราวกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ หนังสือใบไม้ใบลาน เรื่องและภาพโดย วิริยาคล่องใจ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเรานำใบไม้มาทำหนังสือได้ จริงๆนะครับ ผมจะพาไปดู แทนแทนแทน นี่ไงครับ ต้นลานที่เราเอาใบไปทำหนังสือกัน ขั้นแรกตัดใบอ่อนมาเลยครับ ขั้นต่อไปเราเอาใบลานอ่อนไปแช่น้ำในตุ่มแบบนี้ จากนั้นก็นำไปผึ่งลมให้แห้ง แล้วก็เจาะรูใบลานสำหรับร้อยเชือก จากนั้นนำใบลานเข้าเตาอบ เอาลูกประคบมาขัดถูใบลานให้สะอาด ตอนนี้ใบลานของเราพร้อมเขียนแล้วครับ เหล็กจานปลายแหลมใช้จานแทนเขียนด้วยดินสอ แต่เอ จานแล้วก็ยังมองเห็นตัวอักษรไม่ชัด ดูสิ มองไม่เห็นเลย ต้องลงน้ำหมึกก่อนนะ นำเขม่าไฟหรือถ่านบดหาจากในครัวได้เลยค่ะ นำมาผสมกับน้ำมันยางที่ได้จากต้นยางเด็กๆรู้จักต้นยางหรือเปล่าคะมีลูกแบบนี้เลย นำส่วนผสมทั้งหมดมาทาให้ทั่วใบลานเลย แล้วก็นำทรายร้อนๆมาโรยหน้าใบลานให้ทั่วนำลูกประคบมาขัดถูทรายและหมึกออกไป พอเริ่มขัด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  ว้าวตัวหนังสือชัดขึ้นมาแล้ว เขียนเสร็จแล้วก็นำด้ายสีสวยมาร้อยรูข้างหนึ่งเพื่อรวมเป็นเล่ม เวลาเก็บค่ะให้ใส่ปกไม้ให้หนังสือ แล้วก็เอาผ้าสวยๆห่ออีกชั้นหนึ่ง หนังสือใบไม้ใบลานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นเล่มแบบนี้เลย เปิดปิดได้ด้วยนะ หนังสือใบไม้ใบลานจบแล้วค่ะนี่นอกจากนำมาทำเป็นหนังสือแล้วนะคะใบไม้ยังมีประโยชน์อีกเยอะแยะเลยเด็กๆลองไปสำรวจที่บ้านของเราดูกันนะคะว่าใบไม้ของเราเนี่ยนำมาทำเป็นของเล่นอะไรได้บ้างวันนี้เวลาหมดลงแล้วพี่หยกขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ